โดนละ
โอ้ยอยู่ดีมีเฮงอยู่ดีมีเฮงสบายดีพ่อตู้
สบายดีสบายดีสบายดี
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นแหละเพิ่นโทรมา คุยกับเฮา เพิ่นว่าเห็น เห็น เห็นในคลิปบ่
แม่
โอ้ยพี่น้องบ่บ่แม่นมาจ้างวานมันจึงมาเองได้
สาธุเลย เออห้อยมันเฮาก็ใจบุญคือกันเนาะ
เออ <laughs> แต่ว่าใจบุญเฮง
เฮาก็อยากมา เออ
เออเห็นเห็นในคลิปไผ
คลิปมัดสองแหละมัดสามื
อ มติดตามแต่หึงแล้วบ่
แม่
เออแล้วมันมันเป็นอะไรรู้สึกว่ามันขึ้นยากคือชาแท้จริงบ่
แม่
<laughs> พี่น้องเลยเนาะ อ่านี่เด้อไผบ่บ่พอเพิ่มได้เด้อ อ่า แอน อ่าได้บ่ เอาพี่น้องเนาะตอนนี้เรากลับมาอยู่บ้าน น้องบุญทวีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าโตโห ไผมารอเฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แน่นอนขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ คัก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  ไป อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงอ่ะเนาะ ก็อื่นต้องกราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่า มื้อนี้บ่เตียงสิมีแนวมาเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่า แบบดีใจแฮงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นอยู่เซโนนี่แหละอยู่เมืองอุทุมพรเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเซโนก็ใกล้ๆบ้านบ่เตียงหั้นแหละ เซโนก็ขึ้นกับเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นเป็น เอฟ ซี บ่เตียงตามมาแต่โดนแหละ เนาะ อ่าเพิ่นบอกว่า เฮาเบิ่งคลิปเจ้ามาหลายคลิปแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยังบ่มีคนไปตัดต้นไม้ให้อยู่อันบ้านน้องอันน่ะ อ่าบุญทวีนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยว่าเฮามีจักรอยู่ว่าซั่นเฮาสิอาสาไปตัดให้พี่น้อง ตัดให้ฟรี อ่าเพิ่นว่าโอ้ยเนาะเพิ่นโทรหาเพิ่นบ่มีเบอร์บ่เตียงเพิ่นโทรไปหาอ้ายโยดอ้ายโยดก็คือทีมงานกู้ภัยพรหมเทพนั่นแหละพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเอ่อ อ้ายโยดก็เลยเอาเบอร์บ่เตียงให้เพิ่นก็เลยคุยกันกับบ่เตียงนี่นะเพิ่นจวดมาก่อนเลยบ่เตียงว่าโอ้ว่าซั่นก็แฮ่งดีแล้วพี่น้องแฮ่งหาจักรสตินยากอยู่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยแล่นมาท่าเลยพี่น้องโอ้ยถือว่า ซึ้งซึ้งในน้ำใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าถือว่าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น ให้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิ ได้ให้พี่น้องเห็นหน้าค่าตาเพิ่นเนาะ เอฟ ซี ตัวยงของแท้นี่นะ <laughs> ถือว่าแบบว่าใจสปอร์ตแฮง พี่น้องเอ้ยแน่นอนแน่นอนอืม ของแท้ของแท้แบบนี้ เออบ่แม่นของเทียมจักดิ เออโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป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  อืม อ่าโธ่ สบายดีเด้อโอ้ยรอดแตะโดนแล้วบ่
โดนละ
โอ
เดินเติบ
้ยอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงสบายดีพ่อตู้
เลยเออ สบายดีสบายดีสบายดี
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นเพิ่นมาจอดนี่แล้วก็ย่างมาหาเพิ่น
อ่า บ่ เออ
คอยอยู่ที่ยัง
อ่าๆพอดีมาท่าเบาหลีเบาหลีก็กำลังขึ้นมาว่านะ
เอ่อ
ถ้าเบาหลีโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าอย่ามาบักไม้
ฮะ
เพิ่นว่ามาบักไม้
นั่นแหละเพิ่นโทรมา คุยกับเรา เพิ่นว่าเห็น เห็น เห็นในคลิปบ่
แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นมามาช่วย ได้พ่อตู้เอ้ยมาช่วยเราได้นี่
เออโอ้ยสาธุเลย
บ่บ่แม่นมาจ้างวานเพิ่นอยากมาเองได้
เออว่ามันเฮาก็ใจบุญคือกันเนาะ
เออ <laughs> ถือว่าใจบุญแฮง
เฮาก็อยากมา เออ
เออเห็นเห็นในคลิปไผ
คลิปมัดสองและมัดสาม
อืมติดตามแต่หึงแล้วบ่
แม่
เออแล้วมันมันเป็นจั่งใดรู้สึกว่ามันคือยากคือชาแท้จั่งซี้บ่
แม่น สามปีแล้ว
<laughs> โอ
ตั้งแต่เจ้าเฮ็ดคลิปไปขายเครื่องอยู่บุญ
้ย โอ
เฮาก็เจ้าเคยไปสับหมากบุ้งนำเฮาเด้
้ ย เออๆๆๆๆแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังยังยังอันนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ยังคือเก่าบ่เซาแล้วบ่เฮ็ดเฮ็ดหยังตอนนี้
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อยู่ละไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อัน
อย่าว่าเฮ็ดเกี่ยวกับรถกับราง
อันดิน อันดินมาคูนนะเขายังบ่มาเขายังลงไปเฮ็ดทางเขาจะละม่อง
อืม
ดินด้านทิศโลก
ให้เพิ่นขึ้นมาให้บ่ได้บ่แก้ขึ้นมาเลย
บ่ได้ เพราะว่ามันเขาหาคันมาแล้วยกมาหมดทิม มันมีรถลากแล้วก็รถไมคโครรถดาม
บ่แล้วเจละมงนี่มันคือว่าใกล้ๆนี่ให้มันขึ้นมาโลด
บ่แล้วพูดมันอยู่ภาคจะละม่องภาคห้วยเบื้องมาพูดเขาเฮ็ดทางเขาจะละม่อง
อื ม อือๆๆๆๆ
คันมามันก็ต้องเลยลาก ลากรถไมคโครมา
อือๆๆๆๆ
มันจำเป็น
โอ้ย
ตัวให้รอท่าซะก่อน
อือๆ
แล้วเขาว่าว่ามันมันสิมาอัดคันพาย นี่ดิคันพายเฮือนหลังนี้
อืมเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อัดคันพายกระจกเอาดินในนี่เลยมาถอกให้เลยแล้วนะ
เออๆบ่เป็นหยังเอาตัวนั้นเอาไว้ก่อนก็ได้
ใช้รถด้ามเขามาถอก ไว้ไว้ก่อน
เออๆๆเอาตัวนี้เราก่อนกกรุงเรานี่ก่อนนี่
เออเอากบกุ้ง
เออพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเดี๋ยวหาน้ำหาท่ามาสู่กันกินก่อนให้พี่น้องเอ้ย บักหล้าเด้ซะพ่อตู้ บักหล้าเด้
บักน้อยอยู่ในหันแหล้ว
บักใหญ่เด้ซะ
บุญทวีอยู่ในนี่แล้วบักน้อยลงไปพุ่นลงไปื
อ ม
ลงไปไฟแล้วพอพอพยางไปหลินเที่ยงเขาเจ้าแง่บ่ลง
อ่ะๆเอาเลือกเอาโลดเอาตัวใดก็
เพิ่น
เออ
เพิ่นยังบ่ขึ้นมาพอเฒ่าขึ้นมาก่อน
อืมเอาตัว
อืม
เลือกเอาเลือกเอา
เอาตัวนี้แหละ
โดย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 
ขอบใจขอบมกขอบใจ
โอ้ยพี่น้องกินน้ำเย็นๆรองคอท่า
เออ
พอดีคราวนั้นก็ว่าจะให้ตัดเลยก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าบ่ลีหน่อยหนึงจะไปเบิ่งนำกันหั้นนะ
เออเออเออแม่นแหละ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ โอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเออ
โอ้เอ๊ะ
อยู่อยู่ซิโนเฮานำกันนี่แหละเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเคย
หลังธนาคารต่างประเทศเด้
อืมการค้าหั้นเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอืมคนบ้านเดียวกันช่วยกัน
แม่นเลย
ดีใจได้ตู้เอ้ยเฮาก็
โอ้
บ่ได้มีแล้วเฮาไปมาหลายปีแล้วก็แบบว่า
ว่า
ส่วนหลายมีแต่ว่าเออเออนึกเฮาก็ไปหาก็ไปจ้างเอาแบบจ้างเพิ่นมาหั้นนะ เนาะแบบว่าลางเทื่อไปหาก็ยังยาก
อันบ่นะ ในบ้านนี่พอไปอยู่ไปแล้วเขาไปบักเดี๋ยวนี้โมโยบ่ได้แล้วถ้าเพิ่นมาก็
อืม
โยคันลงไปหน้าบ่แล้วบ่อยากมานะเขาอ่ะ
อืม
เขาบ่มีงัวมีควายมีเป็ดมีไก่อยู่หน้าเขาบ่สู่อยู่เฮือน
อือๆๆๆ อือๆๆ
จักจะมีอะไร
อือๆ
มันไปหาเขาแล้วเขาจะมาตัดโลดเขาบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายห้อยมันก็บักบ่เป็น
อื ม
<laughs> แล้ว
อืม
คอยเว้านำบ่จันก็ โอ้เล่าว่าเขาบ่ เอาเบอร์เขาเขาเอาเบอร์เขากันว่าซุมลูกมาแล้วจะโทรหาเขาเขาบ่อยากมาบัดนี้เขาบ่คาเวียกเขา
อืมอืม
อันนะ
ลงมาเนาะ
เออ
โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถามชื่อเสียงเรียมนามหน่อยหนึ่งชื่อชื่อว่าแนวไหน
โดย ชื่อนิว
ชื่อน้องนิวเนาะอายุจักปีนะ
สิบหก
สิบหกปีหนึ่งยังเรียนอยู่บ่
สิบเจ็ดบ่เศร้าแล้ว
โอ้เบาเนี่ย
อยู่ตรงนี้
ฮะ
น้องลี
ตรงนี้
บอลี่เอ้า <laughs> โอ้ยบอลี่ก็ผู้บอลี่กำลังมาอยู่
คือกับชื่อน้องชาย
<laughs> เออเดี๋ยวจะพอหยอกเพิ่น <laughs> น้องชายบ่เตียงกับบอลี่
เหมือนพี่น้องกันมาดินิโก้บ่
เนาะ โอ้เจ้าอยู่จักปีขนาด
สี่สิบปลายแหละ
โอ้
คือคือต่างชาติต่างหยังเนาะบ่เจ้าลูกลูกช่อนบ่
จักเด้อ
ฮะ
บ่
ลาวเท่เฮานี่ว่ะ เออคือเนาะเนาะตู้เนาะ
เออ
คือแบบแบบแบบคล้ายๆว่า
บ่นิโก้บ่
เออ
ลูกครึ่งต่างประเทศอิหยังเนาะ
อย่าอย่าคือนิโก้คือแขกคือหยัง
<laughs> คือคนแขกเนาะ
บ่มันมัน
หุ่นก็บ่แบบมันหุ่น
อืม
คือนักฟุตบอล
เออ
นี่นี่เนาะ
คือคือนักฟุตบอลไปจัง
เออต่างประเทศเด้
ต่างประเทศ
เออเป็นเป็นพี่น้องบ่หรือเป็นหมู่
แม่น
บ่เป็นรุ่นอ้ายเพิ่น
อ๋อ
รุ่นอ้า
อ๋อๆๆๆ
เรื่องใกล้กันบ่
ไปนำกันแม่น
ไปหลินอยู่บัดโค
อืมๆบ่
อืม
ไปหลินเรือบักซุก
อืมสุกตำรวจหั่น
อยู่ บ่บักซุกเอาเมียบัดโค
YouTube คือกันเด้เฮ็ด
สุก
YouTube นำกัน
สุก
หมอขี่รถนั้น ทรงอันนั้นเด้ทรงอินโดสีแดงน่ะรถใหม่
สุกเอาเมียบ้านโคกเฮ็ด YouTube
ชื่อ ชื่อชุก
ชื่อช่องว่าได้ไรเกาะ
ฮะ
เด้อสอง ถึงผัวถึงเมียเนาะ
สุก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 
เอ้า มันมาแล้วมันเฮ็ดฮ้าน
ชุก
ขายเครื่องเด้หน้าเฮือน
ชุกบ้านโคกนะบ่ชุกเชโน
โตปันโคกเฮือนเมีย
แต่ว่าเฮือนเมียอยู่บ้านโคกแต่ว่าอันอันบ่าวสุกอยู่ซิโน
เพื่อนเมียอยู่บ้านโคก ลาลาอยู่เชโน
เอออยู่อยู่สี่
อยู่โคก
ชื่อชุกนี่คือจะคือลูกประกุลเนาะลูกในกุลนั่นตลาดหาขายคำ
<laughs> บอกไปเลย
เอ้าชุกกันนี่ชุกกันนะกันละ
โอ้ย
อ้าว
เออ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 
อันนั้นก็ชุก
เออ
อืม
มันบ้านมันเดี๋ยวเด้อ
อันนี้ว่าวางมือบุญนะเพิ่นก็มาเฮ็ดของทานเด้เขาบ่ชุบ
สุกเมียเราสิแก้วบ่
อืมอืม
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วฮู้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 
ชื่อแก้วครับ
ฮู้แล้วนะเฮือนเข้มบัดแล้ว
เออ
โอเคโอเคโอเคฮู้ละ อ่าฮู้ละพี่น้องเอ้ย อ่า ฮู้จักกันอยู่น่ะโอ้ยนั่นตลอดเออ ปีนี้ไปเด้อ บุญบั้งไฟเด้อปีนี้
เพิ่นชวนอยู่
เออ
ไปบ้านเมียเพิ่น
เออบุญบั้งไฟมันโคกใหญ่ปีนี้
จะคำ
เออบ่ทันได้ว่าเออ
ยังบ่ได้แต่งฉลากครับ
<laughs> ยัง แต่เพิ่นเว้าพ่อบ้าน
<laughs> เออ
เพราะว่าเพิ่นเว้าเพิ่นบอกมาแล้วว่ามีนะ
ยังบ่ได้แต่งฉลากครับ
ยังยังยังเออ
แม่นความ ยังบ่ฮอดมือยังบ่จัก
เพิ่นสิเฮ็ดสมทบทุน
เออ
อ่า
ก่อสร้าง
แม่น
ศาลาลงธรรม
บ่เฮ็ดทางคอนกรีต
เออเออเออ
ตอนนี้เฮ็ดทางเข้าบ้านทางคอนกรีตเข้าบ้าน
ดีเลยดีเลย
อืม
แม่นแหละแถวแถวปงหน้านี่ก็เฮ็ดบุญพระเวทได้
อืมแม่นแม่น
ปงหน้าปงบ้านดงควางนี่ก็เฮ็ดทาง
ตอนนี้ทั้งทั้งน้องอาเฮ็ดหยังซะประกอบอาชีพตอนนี้
ทางคนเกิด่
ค้าขายบ่หรือว่า
แม่นค้าขาย
ขายหยังนะ
ตัดไม้วิกอิหยังนี่แหละ
อืมโอ้รับรับตัดไม้รับตัดตอกนี่
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ก็บ่ได้รับดอกหาแต่เฮ็ดจักมื้อนะ
อ่า อ
เฮ็ดื
ม
มื้อได้มีเวียกก็เฮ็ดมื้อได้บ่มีเวียกก็หยุด
แม่น แม่น
อืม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 
สมมุติว่ามีคนชื่อไม่
ยันว่ามีแนวเฮ็ดธุรกิจนู่นนี่นั่นน่ะสิแนะนำ
ยังยัง
เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
ยังยัง
อ่าพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ก็รถขายของก่อนได้นี่เนาะ
แม่น
อ่าใส่โครงเหล็กอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเครื่องเฮ็ดเต็มแต่ก่อนเพิ่นซัด อ่าเฮ็ดร้านปลาลูกโป่งเลยซัด มักปุ้งมักอันนั้นน่ะอยู่ตามงานบุญน่ะพี่น้องเอ้ย
ตาม
อ่า
งานบุญ
แม่นแต่ก่อนบ่เตียงก็ไปขายเครื่องขายของคือกัน
เออ
เออก็พออันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตามงานบุญงานงานศิลป์ อ่า
เฮ็ดเฮ็ดดีกว่าบ่เฮ็ดได้
อืม
บ่ได้บ่ได้หลายก็ได้น้อย
ๆโดยโดยโดย
บ่ได้แก้
อ่า อ่ะอันนี้บ่จักเพิ่น อ่า
เนาะ
อืม
หาได้ตัดไม้วิกสามสวน
บ่
ก็สิเซาให้มันบ่ได้ราคา
อืมถอยใหม่เลยบ่นี่
แม่น
โอ้
เหมาสวนเอา
เป็นชวนเอา
แม่นเขาเหมาเอาเองเลย
เออ
บ้านชวนเลย
อ๋อแบบเราเหมายกสวนแล้วไปขายใช่บ่
แม่น
แบบไปชื่อไม้วิกเขาอันนี้น่ะ
เออ
แม่นแม่นไปซื้อ
ชื่อไม้วิกเขาแล้วก็ตัดไปขายให้
ซื้อเองตัดเอง
เออๆๆ
โรงงานเจียกระดาษ
แก
ๆขายให้เวียดบ่
เจียกระดาษพุ่นเลย
โรงงาน
ขายโรงงานเลย
โรงงานนั่นไม่อัดเด้
บ่แม่นโรงงานตัวเนื้ออยู่บนเชโปนน่ะบ่อยู่
เออ
บ่บ่อยู่เซโนนี่นะ
บ้านน่ะบ่ เซโนเชโนเออขายข้าวของ
แล้วมัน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 เป็นแนวใดบัดนี้มันนั่นอยู่บ่พอได้ราบรื่นอยู่บ่
บ่ปานใด
เออ
บ่ปานใดเลยก็สิ พักผ่อนก่อน
เออๆๆพักผ่อนก็สิเปลี่ยนธุรกิจใหม่บัดนี้เนาะ
ไปขายเขาโรงงานน่ะเขาซื้อเป็นตันบ่
อา
แม่น
ตันอะไรเขาซื้อ
มันแล้วแต่ไม้ดีไม้งาม
ว่าส่วนลายไม้วิกมันก็จะงาม มันบ่อยากพูดแน่เนาะ
<laughs> เออ
รถเลี้ยงเนาะ
โดย เออป่ะซะมีแต่เราสิย้ายไปพุ่นท่าเนาะไปห่มค้อพู้นป่ะ อ่าเดี๋ยวท่าบ่ลีมาแล้วก็จัดการเลยเพิ่นนี่นี่ใกล้ฮอดดงเห็นนี่แหละอ่าไปๆๆเดี๋ยวเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปนั่งอยู่หุ่มข้อพุ่นแหละ
อ่านี่เด้อไผบ่บ่พอเพิ่มได้เด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย
เสื้อและผ้า
อืม รับตัดไม้เป็นอาชีพ
<laughs> ตัดไปซื่อๆนี่แหละ
ตัดไป เห็นว่า เออ
บ่บ่บ่แม่นอาชีพมีคนมาหาแล้วก็ตัดหรือว่าซื้ออันน่ะไม้วิกเพิ่นได้แล้วก็ไปตัด
บ่แต่กี้ก็ ก็คือเว้าน่ะไปเหมาเหมา อ่าสวนไม้บิ๊กหรือว่าไม้โยคาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เหมาตัดเข้าส่งโรงงาน อืมแต่ว่าตอนนี้ก็
โรงงานตัวนั้นเขาก็ซื้อได้โรงงานเจจี้เชโปน
โดย แต่ว่านี่ก็พักผ่อนก่อน
ไม้ติ้ว
แต่ก่อนก็ไปเฮ็ดเปิดร้าน
ไม้ติ้วเขาก็เอา ไม้บกก็เอา
ปาลูกโป่ง มันมันเป็นจั่งใดมันอันนี้บ่หรือว่ามัน
เมื่อยไป
มันเมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อย
แม่
ง่ายๆที่
เออ เออ
ไปงานนั่นแหละ
พ่อแม่เพิ่นก็ย้าได้บ่หรือว่า
แล้วงานแล้วก็ไปงานใหม่
บ่ได้
บ่บ่ได้เฮ็ดนำบ่บ่ได้เฮ็ดนำอืม
พ่อแม่บ่ได้เฮ็ดได้มีแต่เราเฮ็ดผู้เดียว
อือๆๆๆ
ตอนกี้ก็เป็นกู้ภัยตอนตะกี้ตอนยังน้อย
อือๆๆ
อายุเก้าปี
กู้ภัยนำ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 อันนี้ตัวใด
บ่ตอนตอนกี้มันเป็น
อยู่อันนั้นบ้านนาธาตุนี่บ่
บ่แม่น
คืออ้ายเคยเคยเห็นศูนย์หนึ่งอยู่ที่อยู่อยู่ไสนะอยู่ไส
บ่แม่นกู้ภัยตัวที่เราเคยอยู่น่ะยุบแล้ว
อืมอือๆๆเคยเป็นอาสานะพี่น้องนะ
กู้ภัย โอ้โหกู้ภัย
จิตใจจิตใจอาสามาก่อนเนาะ
แม่น
เคยเป็นอาสาแต่อายุเก้าปีจนฮอดสิบหกเอ้ยสิบห้าปี
เออ อืมอือๆๆๆ
ตอนนี้สิบเจ็ดตอนนี้
อือๆ
จักจักปีเป็นกู้ภัย
ก็เบิ่ง
ห้าหกปี
ก็เบิ่งกว่าห้าหกปีพู้นเนาะ
แล้วพอเฒ่าอยากถามเลยพอเฒ่าก็ไปหลายบ่อนกู้ภัยเวียงจันทน์มันเป็นอันนี้
อืม อือๆๆ
มันเขาเขาเล่าเรื่องสู่ฟังมื้อนั้นเขามาแป้งไฟนะฮะลูก ลูกไฟ
อือๆๆ
ไฟบ่หุ่งอะนะ
อืม
เขาว่า รถตั้มคนนั่น คนตาย ตายแล้วแล้วบ่ได้มีหยังแบบด้อยไว้นะ
อืม
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าชั่วโมงครึ่ง แล้วพวกเก็บศพเนี่ยไปเอา
อืม
ไปเอาเอามาขึ้นเตียงแล้วขึ้นไปไว้ในรถ
อือๆๆๆ
เอาไว้ในรถแล้วบ่ได้มัด
อืม
คิดว่ามันสิบ่เป็นหยัง
อือๆๆ
มันรถแล่นไปแล้วลูกเขาว่าคนตาย ลูก
โอ้
เออ
<laughs> มาอีกแล้ว
ว่าไปอีกแล้ว
เขาว่า
ตลกแก้ตุ
บ่ซ้ำนี่แล้ว
บ่
เฮ้อ รู้ว่าบุญจะมีคนเก่าคือคนใหญ่คือผู้นี้เลย
อ่า
เศร้าสูจะป๊อบว่าซั่น
อ๋อจะบอกแล้วท่านได้ตายไปจัก
ตายแล้วตายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
เอายันว่ามัน
บ่เอ็นเอ็นมันดึงเวลาเวลาเขาดอยดอยไว้ในรถนั่นนอนนั่นนี่
อื ม อาๆๆๆ
เอามือแปะนี่แล้วเขาบ่ได้มัดธรรมดาปกติแล้วเขามัดนี่แล้วก็มัดนี่มัดสามยานติดกับเตียง
อา อาๆ อา
แล้วมักง่ายแล้ว แล้วบ่มัด บ่มัดรถแล่นไปโลลุก
มันมันโอ้มันมันกระตุกคล้ายๆว่ามันเต้นน่ะคล้ายๆคือคล้ายๆคือปั๊มหัวใจนี่มั้งเนาะ
เออเออ
อ้าวมันตึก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 แล้วมันติดเลยบัดนี้
เออ รถแบบนี้แหละเออวันนี้เราลุกลุกลุก
เออ <laughs>
ลุกขึ้นมาแบบนี้ว่ามันจะปบแล้วเด็กน้อยซุ่มนี่สองคนหรือสามคนอยู่ในรถ
อา
วันนี้ผู้ใหญ่หยุดหยุดชูจะปบ เขาจะหาทางลงตั้งตั้งต้นรถนะ
อื ม
ผู้นี้สั่งจอดจอดแล้วจะมาข่มข่มลงเรานอนลงแล้วมัดไป
อ๋อเส้นกระตุกซื่อ
ว่า ฮะ
เส้นกระตุกซื่อ
เส้นกระตุก
โอ้ย
เส้นมันดึงบ่แม่นมันบ่บ่แม่นมันสิลุกแล่นได้
เออก็คิดว่าคืนมาได้นะโอ่
บ
้
มันแบบแบบมันนิ่งแล้วมันมันมันลุกทางหนัง
เออ
แล้วก็ผู้ใหญ่นี่ชูอย่าต้นชูอย่าต้นหยุดหยุดสั่งรถหยุดแล้วเขาก็สุกเราลงสุกสุก
อืม
สุกมันก็นอนแจบแล้วเขามัดบาด
อืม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 
เขาว่าเว้าหรือบ่พอจนเจ็ดสิบเอ็ดปียังบ่เห็นคนตายลูก บ่ได้อีพอ เขาจะอยากต้นรถครับมันบุญแต่มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่น่ะเราเห็นมาหลายปีแล้ว
น้องบุญทวีมาแล้วสบายดีลูกละเออ
เออ ตายแล้วก็ยังลุกมันว่าค่อย ว่า
<laughs>
ลูกเด้อ ลูกได้คนตายนะยังบ่ทันหึงปานใด
สั่ง เส้นกระตุกติบักหล่า
คันหึง
กินบ่
คันหึงเป็น สามสี่ ชั่วโมงแล้วบ่ลุกเขาว่าอันดับชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนี่ลุก
อืมกินกิน อืม
เส้นนี่มันดึงเราว่าเพิ่นผู้ใหญ่คือผู้อยู่นี่นั้นเราอธิบาย
อืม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  อ่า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 
มันเส้นดึงแล้วมันลุกมานั่ง
เออ
ว้ายคนตายแล้วยังลุกมานั่งมันจะพบที่เด็กน้อยซ้ำนี่อายุสิบสี่
<laughs>
สิบห้า หก สิบหก สิบสี่ สิบห้าปีไง ผมจะหาทางต้นรถหมดแล้วสั่งให้รถจอด
อืมอืมอืม
จอดแล้วจังได
เว้าเรื่องกู้ภัยพี่น้องเนาะ
เออสุกเราลง
อืม
เร่งว่าแม่นนะลิบ่แม่นมาตัวพ่อบ่บ่ได้อีพ่อเออ
<laughs>
มื้อชื่นนี่มันว่า โอ้
ทางน้องเพิ่นก็อยู่กู้อาสาเป็นกู้ภัยมาแปดเอ่อบ่บ่ฮอดอันน่ะหก
เออ ห้าห้าปี
บ่ฮอด
บ่ฮอด
หกบ่
ห้าปี
ห้าปีนี่แหละ
ห้าปีเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าห้าปีปลาย
แต่แต่แต่เก้าปี เป็นว่าแต่เก้าปี
อ่าตัวหน่วยกู้ภัยอิหยังก็ชื่อ
เก้าปีฮอดสิบสี่ปี
หนึ่งหกสองเก้า
หนึ่งหกสองเก้าเอออันนั้นอยู่ได้แต่กี้เนาะอยู่ชิโนเฮานี่ก็เห็น
แม่น
ลูกได้
ดุๆอยู่พี่น้อง
<laughs> ว่า
อ่าเป็นหยังเพิ่นจึงยุบบ่ล่ะ
เขามาแป้งไผ่ไผ่บ่ฮู้นะเขาให้ลูก
จั่งว่านำเพิ่นคือกัน
เพิ่นยุบบ่น้องจังจังยา
แป้ง
แม่น
โอ
ลูกข้อยก็แป้งแล้วมัน
แล้วก็มา
้
ก็บ่เอาเงินจะกี่มันว่าโมทนานำ
อันนี้กับ พรหมเทพนี่นะ
เออๆๆๆๆๆ
ชอบไผ่เพิ่นบ่ฮู้
อันนั้นการ อุปกรณ์ก็เอาไปให้เพิ่นอยู่
อืม
อืม
อือๆๆๆๆ
ค่าน้ำมันเออเอาเงินให้น้องกินน้ำเด้อ
อืม อืมพี่น้อง
อ้ายโยดก็เป็นอ้ายรักกันนี่แหละ
นี่เย็นเย็น
คุ้นเคยกัน
อือๆๆๆเออๆๆ
ใครละเย็นให้น้อง
โอ้ดีแล้วซั้นน่ะ
แบ่งกัน
อ่าจั่ง อ่าส่วนตัวอ้ายก็มักอยู่ เว้ากับเลาหลายเทื่ออยู่แต่บ่มีเวลาหั้นแหละ พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มักนะในกู้ภัยนี่มัก อ่ามักแนวแนวท้าทายหั้นนะ อ่า
บ่ได้อันนี้เฮา
อืม
มันมีบุญแล้วเตียงนี่
โดย
เพราะว่าเฮาเฮาเมียนเฮาเมียน คาบเมียนชีวิตหมู่
อืม
เออ
เลาก็บอกอยู่มาแหมมัน
กินแล้วกินตายเชื่อเถอะ
แต่ แต่มันบ่มีเวลาซื่อ อ่าก็ช่วยเลาหลายอย่างอยู่อ้ายโยชน์
อันนี้เฮาเมียนชบเมียนคาบหมู่นะไม่บุญใด
อื
ผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นเคยเว้าตะกี้นั้นบ่มีรถแก่คนไป
ม
คนตายแล้วมีแต่หาม
อืม อืมๆๆ
เพิ่นละว่าว่าดูเอ้ยลูก
แต่ตอนนี้น้องน้องน้องอยู่พรหมเทพบ่หรือว่าท่านบ่ได้บ่ได้ยังยัง
บ่ บ่ได้อยู่หั้นนะ
แต่ว่าแบบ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 มีหยังก็
ลูกหลานเลยมา มาหาแม่ว่าชูได้บุญได้ว่าชำเฮ็ด
ไปหากันอยู่
เออๆๆๆ
บุญบุญกฐินกองหนึ่ง
อืม
ห้ามคนตายได้นะ เอ้าอันนี้ชงเพิ่นว่า
อืม อืมเอ้า
ผู้เฒ่าเว้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ
คำเพิ่นตัวก็สิตัวน้ำเพิ่นเนาะ
อ่าถ้าบ่ลีมาจักหน่อย อ่า แอน อ่าตัดได้บ่
จำ เอ็ม สิบหกเลยเนาะ
ฮะ
จำ เอ็ม สิบหก
โอ้นี่เว้าเว้ากับทหารเก่านี่ยอมโลด อ่าให้เราเล่าให้ฟังนี่เบิดมื้อ อ่าโอ้ข่าวทหารเก่าเด้สงครามโลกกี่เด้
จับ ว่า จับจับแบบนี้
ไปชี้บ่ตุไปชี้บ่บีจะเว้านะ
เออ
ตุ่มชี้บ่
อันนั้นหกสิบอันนั้นเขาตั้งเสดิน
หกสิบ อ๋อตั้งไอ้ชี้บ่
เออ
อ๋อ
ตั้งแล้วก็ปอน ปึ๊กปึ๊กเลยเลยกบกบกบ
อืมอันนี้แบบเขาเอิ้นปืนหยังขานว่า
ลามิไต
ฮะ
ลามิไต
ลามิไต
ยิงเป็นแก๊สเลยนะ
เออ
แก๊สหนึ่งห้าพันห้าร้อยลูก
เอามันปิ้นเลยเห็นไหมแม่นบ่
เออมันก็แล่นออกมาจะ
มันปิ้นเลยใช่ไหม
เป็นชายเลยเลย
เออ
เขาห้องลามิไต
อ่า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 จับใส่เลยไปสิเป็นชายมาเลยหวดไปเลย
เออ แล้วก็ รุดรุดลามิไตก็พี่ช่างเพิ่นว่า แอมแพมบ้า
บ่มึงหูวัดดีเลย
แอมแพมบ้าก็แบบจับคือจะเว่าแล้วจับหัว
เออ จับหวดไปเลย
โอ้ย
อัน
ลูกมันพี่ยาว
อันยุกยุก
ยาวกว่าลูกอากาศ
อันยุกยุกเจ้ารบตะกี้น่ะเจ้ารบกับเวียดนามบ่หรือรบกับไผ
ลบกับเวียดนามกูมือนี่แหละ
เออ
ผมคอยเป็นทหารทางนี้เลยทหารสุวรรณภูมิมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่เจ้าจักได้เกิดเลยจักบอก
โอ้บ่เกิดหรอก
เพราะก็ร้อยเจ็ดสิบ
อืมอืม
แต่แต่หกสิบเก้าหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามคอยออก
เฮาเกิดเก้าสิบสี่
อ่ามันบ่ทันเกิด
ยังทันได้เกิด อ่า
เออ
เออ
มันบ่ทันเกิด บ่จักดอกเว้าก็เว้าซื่อๆชำเป่าปี
บ่จักบ่จัก ตื่นมาก็บ่ว่าตื่นมาว่ะอ่าจำความได้หรือว่าเกิดเกิดมาก็ ก็ได้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็รุ่นเจ้าหั่นแหละเพิ่นเล่าให้ฟัง
เก้าเก้าสิบสี่
เพิ่นเล่าให้ฟังว่านั่นนั่นนั่นนี่
มันก็ชำเป่าปีเชียวหูควายแล้วเนาะเขาเกิดบ่ทัน เอาอันนี้แหละ
หมายความว่าเราเป็นควาย
เออโมเมนต์
บ่แม่นว่าหมายความว่าเฮาบ่รู้เรื่อง
ความความรับผิดชอบอะนะ
เฮาบ่รู้เรื่อง
ความหับหูนะชำเฮาเป่าปีจะหูควายควายมันก็พังอยู่จักจิบจัก
แม่นน่ะ คล้ายๆว่า เว้าไปเฮาก็บ่จักหยังหั้นนะประมาณนั้น
บ่จักหยังเขาเกิดบ่ทันบ่แม่นว่าแสดงว่าลูกหลานเป็นควายบ่ได้ เออแปลว่าความหับหูนะลูกหลานบ่เคยเห็นบ่เคยฮู้ แล้วก็ บ่เคยประสบการณ์
ควาย
มันซ้ำซ้ำเฮาเป่าปีจะหูควาย บ่หับหูเด้
เออบ่ฮับรู้บ่บ่รู้เรื่องหยัง
เออ
เว้าง่ายๆก็บ่จักหยังนะ
แต่แต่หกสิบเก้าพอนี่เออ
ตัดจะกก
ตกเดียวนี่เลย กกนี่สิตัดมันนี่นะ ล้างนกเอี้ยงอยู่นานบ่ได้ตัด
บ่เออ
บ่บ่ตัด
นี่แหล้วเอาลงแต่หม้องเราเฮ็ดเรือนนี่แหล้ว อ่าแต่ว่าอันนี้ก็โอ้มันซื่อคักอยู่เดะพี่น้องเนาะ เคยตัดอยู่บ่ใหญ่ช่ำนี่
บ่นะ
อันเด้อท้าทายได้ซั่นน่ะงานท้าทายได้นี่น่ะ
อ่า บอกกับพ่อเฒ่าสิบอกให้ปาดข้างนี้ก่อน
เออ เออ อ่า
ปาดเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ มาตัดหน้ามันมันจะบ่ขับ
อืม
แต่บิดเฮาปาดเนี่ยนี่มันบ่ปาดเข้าไปนั่นได้ครึ่งหนึ่งแล้วเฮาถอดจักออกมาเฮาปาดนั่นนี่ให้มันเป็นเปื้อ
อืม อืมอืมอืม
บาดเฮาไปปาดทางหลังมันมันลงมันจะบ่ขับ
อื
ไม้จะบ่ขึ้นหลัง
ม
รับประกันหลวงพ่อนี่เคยบักของแม่ย่าง
ฮ่า ลองมึงยังซะ
เออหากแต่ควานไหน
โอ
ควาน้ได้บักตะกี้
เออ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 
จักเลยบ่ได้ตัดหากแต่ฮู้วิธีมัน
โอเคโอเค
นี่ ต้นไม้เนี่ยเขาต้องปาดปาดนั่นทางปาดเข้านี่ปาดเข้าไปก็ว่าโอ้มันมันจะครึ่งเลยดิ
อืม อืม
เขาก็ถอดออกมาเขาก็มาปาดนั่นปาดมันก็ มันก็เป็นผักนั่นนี่แล้วนี่แล้วสิแต้มหูปนี่
อืม อืม
แล้วเขาปาดเข้ามาจังซี่บัดนั้นเขาปาดจังซี่นี่
อืม
มันก็เป็น บัดนั้นเขามาโดดทางล่างแล้วมันบ่คับมันลงเลยโลด
อืม ง่ายทึมเลย
โอ้ย
เออ
เขาบ่มีอันค้ำเลยเด้ ถ้าเขาบ่เจอนั่นนี่นะ
เออโอเคโอเค
บากปากตัวเทิงเนี่ยมันมันมาค้ำตัวนี้นะมันจะขึ้นล่างได้ไหม
จ้ะไปฉันพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวถ่าเบาลี่จักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิป อ่า ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับอ่าขั้นตอนเริ่มต้นเดี๋ยวเบาลี่มาแล้วเราก็สิถ่ายคลิปช่วงสองตอนตัดแบบจริงจังบัดนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งสิเป็นแนวใดก็
เออ
อ่าติดตามรับชมเบิ่งนำกันเพราะว่าถ้าเบาลี่มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง
บ่ได้
น้องนิวเดลายเนาะแล้วก็ทางเบาลี่เด้อเบาลี่เด้อโอ้แล้วก็ลง
บ่ลีสอง
เบาลี่สองลงมาแต่เครื่องบินผมมา <laughs> มามาแต่ทางยุโรปพุ่นจักพี่น้องเอ้ย อ่าบ่หยอกเราได้เนาะคนลาวเฮานำกันนี่แหละแต่ว่าเราหุ่นหุ่นเราได้นะหน้าตาเราได้ก็เลยบ่หยอกเราพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิปหน้าเดี๋ยวบอลี่มาฮอดแล้วก็ลุยเลยบัดนี้เนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าลุยลูกทึก